เรา นั้น เป็นเพียง
สวัสดีครับพี่โก้ครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้เราอยากมาถามในรอบสัปดาห์นี้ครับ มีอะไรคืบหน้าไปแล้วมั่งสำหรับการสร้างห้องเรียนของเด็กอนุบาลโรงเรียนบ้านคลองปิงครับ
ตอนนี้นะครับ วันนี้นะอาทิตย์นี้เราก็ได้ก่ออิฐ KN ไปประมาณสัก40-50%แล้ว
ครับ
นะครับ ส่วนที่เหลือก็คือห้องน้ำได้เทคานวางท่อ ส่วนหลังคาตอนนี้มุงส่วนที่เป็นพื้นที่ใหญ่พื้นที่กว้างเรามุงเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับ ก็เหลือด้านหน้าที่เป็นอีกตรงจั่ว
ครับ
ส่วนอาทิตย์นี้อาทิตย์ภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะดู
ครับ
เข้ามาก่ออิฐให้เสร็จแล้วก็ฉาบปูน แต่อันนี้เราต้องหา มืออาชีพ หมายความว่าอาจต้องจ้างลูกน้องจ้างช่างปูนมืออาชีพจริงว่างานฉาบปูนจริงเพราะว่าเป็นงานเริ่มเป็นงานฝีมือแล้วครับ แล้วก็คิดว่าถ้าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามแผนงานก็ไม่น่าเกิน3 อาทิตย์น่าจะแล้วเสร็จ อาจจะเหลือแค่ตกแต่งรอบๆบริเวณเรื่อง งาน landscape งานปรับภูมิทัศน์
ครับ
ว่าจะยังไงตรงไหนปลูกหญ้าต้นไม้อะไรต้องดูอีกทีหนึ่งครับ โอ้ชุดน้องน้องชุดนี้เป็นน้องตั้งแต่ เริ่มทำงานหล่อ พื้นหล่อเสาที่ผูกเหล็กตั้งแต่ชุดแรกที่หล่ออยู่บนวัด มาทุกครั้งที่เรามีงาน น่ารักมากน่ารักมาก มาจากกรุงเทพกัน ครั้งแรกที่เขามากันก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากกรุงเทพนะครับ กลับกัน3-4 ทุ่ม ใจสุดยอดสุดยอดเก่งครับเก่งยอมรับยอมรับ แล้วมาทำงานไม่มีอู้ไม่มีบ่นทุกคนนะครับ ทุกคนทำงานขยันขันแข็งคือทำงานก็คือทำตั้งใจทำงาน ทำให้น้องๆ เก่งครับเก่งยอมรับ ต่อไปเราคงได้มาทาสี
ครับ
ก็คุยพระเจว่าถ้าฉาบเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาทาสีกัน เราจะดูเราจะเอาให้น้องอาคารนี้เป็นสีอะไร เราจะตกแต่งยังไงให้สวยงาม ให้ดูแล้วสดใส เป็นห้องเรียนที่น่าเรียน แต่ต้องคิดอีกทีว่าอาคารจะเป็นสีอะไรอาจจะเป็นสีรุ้งก็ได้นะครับ
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆ มาช่วยกันทาสีมาแสดงไอเดีย หรือบางคนออกไอเดียว่า อาคารอันนี้จะสีอะไรหน้าผนังนี่สีอะไรข้างในอาจจะเป็นรูปการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยอยากจะรู้ อยากจะให้น้องๆช่วยเสนอไอเดีย ผ่านมาทางพระเจ ผ่านมาทาง Facebook ของหลวงนะหลวงพ่อเจเขานะครับของวัด ของสำนักสงฆ์เนี่ยครับแล้วดูว่ามีไอเดียยังไง แล้วเดี๋ยวจะเรามาสกรีนอีกทีหนึ่ง ว่า อาคารออกเป็นสีอะไรขอ เขาเรียกว่าขอความร่วมมือเรื่องไอเดียนิดนึง ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ